อ้าวใครอยากกินผึ้งบ้างอ่ะอ่าผึ้ง
น่ารักมากน้อง
อ่าผึ้ง
นี่พึ่งจริงเปล่าลงแลกเกอร์ป่ะเนี่ย
ลงแลกเกอร์ปลอมของปลอมเม็ดทานตะวัน
อ๋อ อ๋อ
ระบายระบาย
ที่นี่มีต้นลำไย
เออลำไยอะไรนี่ผึ้งลำไย
ถ่ายถ่ายวิดีโอเหรอคะ
ใช่ครับ
มีเบญจพรรณมีลำไยนี่
ลองอยู่นี่ดีกว่า
นี่นี่นี่ลำไยนี่เบญจพรรณ
มานะ
แล้วก็เดินท่อ
ได้ไหมคุณหมู
นี่เท่าไหร่นะมองไม่เห็นสามร้อยหรือห้าร้อยห้าร้อยใช่ไหม
สามร้อยสามร้อยหกสิบค่ะ
นะ
สามร้อยหกสิบบาท
เออน่ารักอะ
น่ารักใช่ไหม
เป็นไงรสชาติเป็นไง น่าจะใหญ่
อยากซื้อให้หลานสาวก็ไม่รู้จะไปใส่
อ่ายังไม่ยังไม่ลอง
ในยามไหน
เบญจพรรณ เป็นไง
อุ้ยน่ารักดีหมวกอ่ะ ใบเท่าไหร่คะ
สามร้อย
อ๋อนี่ชิมน้ำผึ้งใช่ไหม
หยุดแล้วหยุดแล้วหยุดแล้วเทส
อย่างนี้แบบว่าเราก็ยืนกันตลอดสักชั่วโมงนึงอะนะ
เบญจ
ได้ได้หมดทั้งโถเลย
ที่วันนั้นที่เราไประยองอะเราไปซื้อไอ้
พอพอปิดเลยปิดเลย
เออ
นมผึ้งกินอะ
ปิดเลย
อ่าฮะ
หมดไปแล้วแต่ปุกนึงแต่ไม่เห็นรู้เรื่องเลยเออ
ที่สวนสุภัทรา
เหรอฮะแต่แพงนะ
ไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะกินหมดไปแล้ว
เหรอ
พันสองพันอ่ะ
ไม่
สองพัน
เออไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
นมผึ้งนมผึ้ง
อะไรเลย
อ๋อกินไปฮะ
กินไปแล้วกระปุกยังไม่รู้เรื่องเลยว่า
อ่าเขาให้กินเขาบอกดี
ไม่ฮะกินดีฮะแต่
เป็นไร
เออ
ต้องกินประมาณสักสิบตันนะครับจะดี กินกินกระปุกนึงจะเอาดีเลยเหรอไม่
สองพัน
ดูสิเพื่อนบอกเพื่อนไปกินแล้วเพื่อนพี่ก็บอกดีนะพี่
อ่า
หนูหลับสบายเลยบอกเขาคุณก็หลับใช่เขาหลับง่าย
อ่า แล้วหลับไหมล่ะครับ อ่าแล้วแม่เราหลับเราหลับไหม
แต่
เรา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 ไม่หลับเราคิดมากสองพันวะ
ใช่แต่เราไม่หลับ
โอเค
เขาพี่หลับยากไง
โอเคกินแล้วเราไม่หลับกินแล้วคิดมากเลย
หลับยาก
สองพัน เอาเอาเอา
ไปน้อง ออก
เอาบอกความแตกต่างพี่ยาได้ยังเนี่ย
เออสวย
ชิมไปสามถ้วยเนี่ย
อ๋อ
แต่ว่าไปเวลา
ไม่ต่างกับคนละร้อย
ยอด ยาอายุวัฒนะ
เอาไปไปข้างในเยอะพับอีกเยอะแล้วเข้าบ้านเข้าบ้าน
ข้างในสองพันที่ไหนสวยแต่ว่า ถ้าเอาก็เอาแบบอย่างเงี้ยเพราะเนี่ยมันมันยุ่ยยี่ลำบากอย่างเงี้ย
อุ้ยนี่มันไม่หัวลงไม่
อันนี้สวยไหมคะ
มันแค่สวย
หมดค่ะ
เนี่ย
อ่ะนี่มันแค่สวยนี่เองหมูมันไม่มีอะไรไม่แต่มันใส่สวยนะ
ดูลก
ต้องให้อาร์ตเขาดู
ต้องใบเรียบ
ๆไม่สวย
เนี่ย
ให้คุณ
มันมันลกไปหน่อย
เรียบเรียบง่ายๆเรียบเรียบง่าย
นี่ไปหัวหินดี
นี่นะคะ
อ่าอันนี้อันนี้โอเค
ก๊อฟก๊อฟว่าสองอันนี่ไหนสวยกัน
อ่า อันนี้เหรอฮะ นั่นสีขาวเออ
นะนะสีขาวค่ะ
สีสีนั่นมันมันเยอะไปหน่อย
นี่เห็นไหม
เออมันเยอะไปหน่อยฮะ นี่เบาๆตอนที่เราแต่งตัวเลิศๆเนี่ย
จะ จะซื้อไม่จะซื้อให้หลานสาว
มันจะไปแข่งกัน หลานสาวอย่างนี้อ๋อหลานสาวใช่ไหม
เจ็ดแปดขวบเอง
เจ็ดแปดขวบเหรอเจ็ดแปดขวบนี่มันเรียบไป
เด็กไปนะ
อันนี้มันเรียบไป อันนั้นนะฮะอันนั้น
แต่ก็ไม่รู้จะใส่ไว้ยามไหนอ่ะ
แต่สีมันไม่ไม่
หน้าสีไม่สวย
สีมันไม่ให้สีไม่ให้
มันเด็กกันนะมันต้องเอาสวยๆ
อือฮึ